สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ครับผม ครับผม วันนี้เกียวจะไปเที่ยวไหนครับผม เกียวเกียวไปเที่ยวไหนครับ อุ้ย บักหลาแม่ บักหลาคือปูดคักเนี่ย บักหลา ตดละหัวเสย ตดละหัวเสย อุ้ย ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ
อุ่นที่ไหนไม่เอา
ไม่เอาครับ มัม มัมไม่ได้ครับ โปรตีนมัมไม่ได้ครับ <laughs> มัมโปรตีนไม่ได้นะครับ อ่ะ มัมโปรตีนไม่ได้นะครับผม อะดึงดึงดึง อะปูด <laughs> อะปูด ผู้ใดปูดบ้างหัน ผู้ใดปูดบ้างหัน โอ้โอ้โอ้ แย่งโทรศัพท์ยาย โอ้โอ้ แย่งโทรศัพท์ยาย โอ้ย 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 มีคนแย่งโทรศัพท์ยาย โอ้ย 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 ปูด ใครปูดเมื่อกี้ ใครปูดเมื่อกี้ ใครปูด โอ้ย เต็มจอแล้ว บักหลา เต็มจอแล้ว แย่งโทรศัพท์ยายเหรอ อะดึงดึงดึง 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 อะไร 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 อุ๊ย ใครตด อุ๊ย ใครตด ใครตด บักหลาตดจะบ่ เอ๊ะ ปูดเลย อะ ปูดเลย อะ ปูดเลย ใครตดปูดปูด เกียวครับ เกียวครับ ตดปูดเลย อุ้ย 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 ปูดเลย ปูดเลย อะ ปูดเลย ใครปูดปูดเมื่อกี้ ใครปูดปูดเมื่อกี้ ฮะ ตายแล้ว หมาน้อยเอ้ย หมาน้อยเอ้ย เอาหมาน้อยเอ้ย ไหว อุ้ย พุทโธ พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ อุ้ยเสียงไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาหม่ำอีกแล้วอ่ะไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้นะครับหม่ำไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่อาหารนะครับ ว้าย เอ๊ะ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 ดึงดึงดึงอะดึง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 
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ